SL 500 TP 1,000 จุดก็เก็บไปเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่า TP ไปแล้วนะครับ มาดูเหตุผลในการเข้าเทรดกัน จุดเข้าเทรดไม้แรกเราเข้าเทรดด้วย indicator สัญญาณของตัวที่ชื่อว่า Pro Swing Trade นะครับ เข้าด้วยกันสังเกตเส้น indicator หลักการในการเข้าเทรดเปิด order buy ในครั้งนี้เราเทรดด้วยมุมมองของ order buy จริงๆ ก่อนจะเข้าเทรด order buy สวิงนี้เป็นสวิงในการเข้าเทรด order sell ในข้างบนนี้มีสัญญาณในการเทลงมานะ ที่มันย่อลงมาเนี่ยเพราะว่า indicator บอกว่ากราฟมีโอกาสพักตัวในโซนนี้ ปกติแล้วเราจะเข้าเทรด order sell นะไม้นี้ แต่ว่าเหตุผลที่เราไม่เข้าเทรด order sell ก็เพราะว่าไปดูสัญญาณตัวเต็มกันนะครับในจังหวะนี้ ถ้าเราสังเกตเห็นว่าเส้นสีชมพูเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาอยู่ข้างใน แต่มันอยู่ข้างนอกเห็นไหมครับ แปลว่าการพักตัวตรงนี้มันอาจจะพักตัวได้ แต่มันไม่ใช่โซนที่เราจะเข้าเทรดก็คือมันยังไม่ใช่โซนที่เป็นการสะสมแรงเพื่อขึ้นต่อและลงต่อ เราจึงไม่ได้เข้าเทรด order sell ตรงนี้ แต่เรารอให้มันย่อลงมาพักตัวก่อนแล้วเส้น indicator เส้นสีชมพูย่อมาอยู่ตรงกลางได้เนาะเราก็ค่อยเปิด order buy ค่อยหาสวิงในการเข้าเทรดเนาะ เมื่อมันเข้าอยู่ตรงกลางแล้วเราก็มาดูนะครับกราฟมันสวิงเป็น sideway มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ ฉะนั้นเราก็หาจุดเข้าเทรด มุมมองในการเข้าเทรดก็ง่ายๆเลยก็คือเส้น indicator ข้างบนสร้าง lower low ชัดเจน แต่ว่าเส้นข้างล่างไม่สามารถที่จะสร้าง lower low ได้ ปิดแท่งนี้เราจะเข้าเทรด order buy เพราะว่ากราฟมัน sideway มาสักพักหนึ่งแล้วเราก็เข้าเทรดแต่อาจจะเสี่ยงหน่อยเพราะว่าตัวข้างบนอย่าลืมว่ามีแนวโน้มของแรง sell ลงมานะครับ indicator บอกอย่างนั้น หลังจากเข้าเทรดแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็ลงมาอยู่ข้างล่างนี้เหมือนกันนะก็เสียวๆอยู่เหมือนกันแต่ก็สามารถวิ่งขึ้นไป TP ให้ก่อนได้ 1,000 จุด ไม้ที่ 2 ในการเข้าเทรดก็เข้าเทรดในลักษณะเดียวกันก็คือไปดูตัวเต็มของสัญญาณ indicator เส้นสีชมพูเส้นสีชมพูนะครับได้ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วเข้ามาอยู่ข้างในอีกครั้งหนึ่งการเข้าเทรดไม้นี้ก็ไม่แนะนำให้เข้าเทรดนะครับหลังจากที่ TP ตรงนี้แล้วก็พอแล้วนะครับแต่ถ้าใครรับความเสี่ยงได้ก็สามารถเข้ามาเปิดอีกไม้หนึ่งได้เหตุผลในการเข้าเทรดก็คือตี trend line มานะเราจะเห็นว่าการขึ้นมาครั้งนี้สามารถเบรกได้แล้วลงมา retest ลงมา retest แล้วทิ้งไส้นะครับกราฟดึงกลับตัวขึ้นไปตัวสัญญาณ indicator ในจังหวะที่กราฟย่อลงมานี้สร้าง lower low ได้แต่ข้างบนไม่สามารถที่จะสร้าง lower low ฉะนั้นการดึงกลับครั้งนี้ก็สามารถเปิด order buy ไม้หนึ่งเข้าไปได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการในการเข้าเทรดของตัว Pro Swing Trade เนาะเป็นการสังเกตเส้น indicator SL 500 TP 1000 จุดก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับกราฟวิ่งขึ้น TP ให้ได้ทั้ง 2 ไม้ ต่างแค่ SL และจุดเข้าและความเสี่ยงในการเข้าแต่ละไม้เท่านั้นเองนะครับ